พวกเจ้าหน้าที่อ่ะ
จัดหน้า
แสดงว่าก็คงไม่เยอะอะไรสักเท่าไหร่มั้ง
ไม่แต่ถ้าเกิดมันจะเยอะก็ยิ่งเป็นประเพณีของจังหวัดเนี่ยมันต้องเยอะ คือต้องมันต้องเกณฑ์ระดม
เออ
ต้องต้องระดม
คน
ใช่ไงฮะ
คนมาใช่ไหม
เออนี่นี่เด็กนี่เพิ่งจะไปเนี่ยเนี่ย
ความร่วมมือมาเลย
เนี่ยเด็ก
เพราะมันเช้าเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าบอกว่าเจ็ดโมง
แต่มันเวลานะได้เวลาพระ
พระต้องบิณฑบาต
บิณฑบาตนะ
แปดโมงท่านต้องฉันแล้ว
เพราะว่าช่วงเช้าเออช่วงช่วงพระบิณฑบาตแล้วหกโมงครึ่ง
ใช่ฮะ อืม
หกโมงลงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
เออ
ยังมีจะต่ออะไรอีกไหมขนมหวานอะไรอีกไหมเจ๊
เจ๊เมื่อวาน
ขนมครก
ได้ถ้าหนม
คุณ
ครบ
พี่คะแถวนี้มีขนมครกไหมคะ
ครบ
ครบไม่มีเราต้องไปตลาดค่ะ
ตลาดอยู่ไหนอ่ะ
ตลาด
ไกลไหม
ก็ไม่ไกลมากแต่มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาเข้าซอยเยอะอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขนมครกขากลับ เดี๋ยวขากลับค่อยแวะซื้อขนมครกแล้วก็
โอ้โหขากลับนี่คงวายแล้วมั้ง
ไม่เหลือแล้วครับ
อ่าวายไปแล้ว
ไปกันเร็วนะครับ
เออมาไวไปไว
จะซื้อขนมครกกลับก็ไปกินกาแฟ
แปดโมงหมดแล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวให้ม้าเร็วไปฟาดหนมครกมาสัก สองสามชุด ปลาท่องโขมาอีกสักชุด อ้าวกินกาแฟ